ไปช่วยกัปตันก่อนนะ
เอารถ
ตามเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยกปูนเองเดี๋ยวพี่ยกปูน เดี๋ยวพี่ยกปูนเองกับตัน
ฝั่งฝั่งเราอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวก้าวไม่ได้ดูหนังผีเด้อ ก้าวไม่ได้ดูหนัง
ไหวไหม
ทางนี้ผมคนเดียวได้ครับ
โอ้ไรออกแรง
ดีนะกัปตันมีสองแล้ว โกโก้ไลท์กับยังไม่มีนะครับ ต้องใช้เอว
มีอะไร
มีสอง
เอาปล่อยทำไม
ผมก็เลยปล่อยทำไม
โอ้โห
วางลงแม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไหล
ปล่อยผมมันออกบ่ได้เด้มันที่ข้า
อะไรครับช่างพวงครับ
ยกเลย
ยกเลยครับหนึ่งสอง
ออกตีน
เฮ้ยตีนวะ
ยก
หนึ่งสอง
ตั้งใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ เอฟ ซี
โอ้
เฮ้ย
อะไรด่วนวะ
ไหนไม่หยุดอะไร แต่ไม่หยุด
แตกเหรอ เสาแตก
มีแตก
เดี๋ยวผมดูแหกกล้องมาก่อน
โอ้
โอ้ยบ่แม่นของขนาดเอ้ย สูงเพียงเดียวนี่แม่
เอา
เอาเกินไปแล้วผมเกินทั้งหลังสิ
เอา
มันได้เอาออกฮอดคุณห้าสิบคุณตัวนั้นก็ยังเท่าไหร่
โอ้ ซ้ำกันวะนี่แม่
ตัวหน้านะ
เอาคือเฮ็ดแบบนั้น
อ๋อ มันมันต้องวัดจากคอตรงดินนี่ป่ะครับช่างพง
แล้วแล้วแต่สภา
เออจากตรงนี้นะ
แล้วแต่วิศวะ
ต้องเอาออก
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
นี่ตรงตรงมือลุงเลย
ตรงนี้เราก็กำลังตั้งเสานะครับ เพื่อที่
เอาลงมาไหม
เอาเอาปากกามามาก่อนไหม
เอาลงมาไหม ออกบุละซ้ำกันบุละ
ทำตัวหนาอยู่วะ
แม่นครับ
ตันมาร์คเท่าไหร่นะ
ครับ ตรงลุงตรงลุงตรงนั้นแหละครับ เท่ากัน
แม่นตัว
โอ้อีห้าสิบ
อะ
ตอนนี้มันเสมอกันอยู่ครับเราต้องล็อกอีกห้าสิบเซน
ไปโยกดากมันขึ้นมาแล้วก็เอามานี่แหละ
ล้มลงเฉยล้ม
ล้มลงเลยล้มลง
ล้มมาเฉย
ล้มเลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมันละหัก
แจ๋ว
ซ้าย
กำลังว่าจะไปช่วยอยู่
เออแน่พวกทีนี้ โอ้ยเนาะซ้ำกันวันนี้แม่
ต้อง
เพราะว่าเสาหน้ากับเสาหลังมันซ้ำกัน
ต้องตัดเสาเพิ่มนะครับ มันสูงนะครับ สูงนะครับ สูง
เอาไม้ข้อมาต่อด้วยนะ ที่ห้องถังน้ำแข็งนะ เอามาต่อไม่ได้ซ้ำตัวนี้ไม้ตัวนี้ ไม้นาซิปนี่ ตัวนั้นนาซิหาใส่ทั้งนาน่ะ
ไม่ตัวหน้าบ่
ต่อต่อใส่ข้างหลังนี่บ่
เออ ต่อห้องหลังนะ ต้องต้องกายหัวนิดหน่อยกายไผ่ยังสิ เส้นมันนะ เส้นมันจะบวกแปดแปดแปด แปดสามสามเมตรกว่าสามเมตรหกสิบ
โอ้ไม่ไม่ถึงยอดหรอบ่
ว่ามันละ
เอาไม่ใส่
อันนี้ได้ไหม
เออ ติดยาวกันแป๊บนึง
อ้าวยับสัญญาณหายเลย
โอ้หาผีได้พี่โพไอ้แบบนี้
มันงัดครับลุง
ยกหามแข็งออก
ต้องทำใจนะคะขยับนิดหน่อยเนาะสัญญาณหายนะคะ กำลังจะโหลดเสร็จ
แสดงว่าตัวแรกตัวหน้าตัวหลังเท่ากันนะลุง
ไปเลยเนาะย้อนคืนเลย
เท่ากัน
ผมวัดไว้ห้าสิบ
แต่ว่าเราขุดหินนะเรา เท่ากัน ก็ต้องออกเท่ากัน
นี่คือสกัดนะครับเพื่อจะทำการตัดนะครับ กระเทาะปูนออก ด้านหน้าก็เหมือนมี รถแทรกเตอร์นะมาปรับพื้นที่ตรง สวนยางนะครับเนาะ ตรงพื้นที่ที่เคซี่มาดูไว้นะครับเมื่อวานก็ปรับไปส่วนหนึ่งนะครับ
ใครจะมาเช่า
เคซี่ครับ เคซี่
อ๋อ ขาที่จะมาเฝ้าตรงนี้เหรอ
ใช่ เพิ่นรู้จักกับเจ้าของ ปีละหมื่นห้า เก็บเป็นปีไม่เอารายเดือน
เอาบ้านนอกดาวมาลงเหรอ
ยังยังไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าจับจองไว้ก่อนปรับพื้นที่ไว้ก่อน ครับ
ที่ ยกเสาขึ้นได้แล้วนะครับ
ยูทูบเบอร์ท่านไหนสนใจก็สอบถามเจ้าของที่หรือเคซี่ได้นะครับ
ตอนนี้ก็ได้
ใครที่มีบ้านนอกดาวน์หรือว่าจะมาสร้างบ้านนะครับ
บ้านเด้อหน้าเด้อไม่ดาม
มีที่ให้นะครับแต่ว่าต้องทำเองนะครับ
นี่เดี๋ยวตัดเอาไม่ดามนี่นี่นี่ เดือรันดาเขามีบ่เขาเพื่อน
เอาไม้ตัวนี้ดำนะ เอาไม้เหรอ
อันสองอันนั้นอาจจะได้อยู่ เอาสองอันมาเอามามา เอามามาเฮ็ดไว้ไว้
เอาสิตัดนี่สิต่อเลยนี่
ต่อไง
เอาไม้นี่ตัดได้นี่ตะก้อนโอ้โห เอาเลยมา
พอฟื้นกำลังไปเอา พอฟื้นกำลังไปเอา
ดานี่จะนี่
เลยมือนะ ลันดาลันดาเรียกภาษาสั่งคือลันดาหรอวะ
เออ เนื้อนะ
ผมเรียกเลื่อยหูหลามครับ
เออนั่นแหละหัวลันบ้านเจ้าล่ะ
นี่ครับเลื่อยหูหลาม
ฮูลาฮูปกับฮูลาฮูปเลย เอาท่อนนี้มา ท่อนจะเหยียบมาพาดนี่ เอาท่อนตัวทับมา มามานี่มานี่ ครับผม ครับผม
จักสิตัดออกให้หยังเนาะต่อนี่ก็ได้ต่อทาบมันนี่ไปใส่ข้อนี่แหม
ธรรมดามก่อนธรรมดามเลยก่อน
เอาลงมาดามก่อนมันดามข้างบนมันดามยาก
มันสั่นธรรมดามเลยก่อนมันสั่นพวก ธรรมดามเลยก่อน
บัดนี้ไม่ไม่ตัวนี้แม่เขาต่อ ต่อพาดตรงนี้ใส่ข้อขึ้นไปเลย
มันสิขาดเลยนะหันมันไม่สิขาดหรอบ่
ยัง
ไม่ขาดลุง
วางไว้ซะ
เอาเอาไว้ต่อเอานี้
ไม่นี่ไม่ตัวนี้มันทุบตัวนี้ต่อไป
อืม
โอ้
โอ้
คนละเงือก
ไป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 ดันไป
ยัง
สุดยอด
ไปต่อเลย
นะ
ตัดมาตัวนั่น
ฮะ
ใช้ไม่ตัวไหนบัดนี้
เราจะไม่ตัดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ต่อเหมือนเดิมนะครับช่างพงบอกไว้นะฮะน่า
เอาก็ตัดจะจอดแล้วมาตีเสร็จแล้วเลย
ถูกต้องนะฮะเอามา
ไม่บางมันยังก็ได้ได้เบิดละไม่
ขาดแล้ว
ไม่ตัวนี้บอล
ตาซิดนายังนะยาวๆสักเมตรหนึ่งเนี่ยมาตามเลยนะมาได้ทำกันนะ
โอ้ยตัวนี้เด้นี่ไม่นี่แม่นี่
โอ้ระวังเด้อเหยียบสังกะสีเด้อ
เอารีใส่ยังอ่ะ
เอาว่าไม่นี่
ว่าจะจะลื้อก็ลื้อใช่ไหมสัน
เอาค้อนมา
ห่วง
แสดงมาเลย
มา
อ่า
แสดงมาเลย
อยากได้ไม่ค่า
ต่อดอก
สอบเลยจะไปลื้อครับ ปานนั้นจะเอาเลย
เดี๋ยวหาใหม่ก่อนเอาแสดงมาเลย แสดงแสดง
แรงเหรอ แรงและค้อนสีกับว่า โอ้ไม่เจ้าเพียงเขาเจอ
บัวไม่จะยัว
เรื่องเขาเจอ
ไม่จะยัวเท่ง
พอมากินว่ามันตัด
ฮะ เอาเอา เอาพวกพื้นนอนนี่นอนกองกันเนาะ โอ้มานี่เด้อ โอ้ขา
เนี่ยเดี๋ยวมา
โอ้ยขาขึ้นลุก
เออ
ขาขาเจ้าขึ้นลุก
เอามันก็จำทุกคนนี่แหละ
โ
<laughs>
อ้ย
ฉันจะพูดอยู่บ่
อืม
คนเฒ่า
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องได้ตัดเสา
นี่ไหน
เอาแล้ว
นะครับ เสาต้นที่สามนะครับ
แสดงเขาอยู่ไหน